สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะสอนวิธีการเช็คนะครับว่าเครื่องเรานะครับได้เซตตัว Default Shell เป็นอะไรนะครับ อันดับแรกนะครับเวอร์ชัน macOS Catalina นะครับได้เพิ่ม Shell ตัวหนึ่งเข้ามานะครับที่เรียกว่า Z Shell หรือเรียกว่า Z Shell ก็ได้นะครับ ถูกเพิ่มเข้ามาใน Catalina บางคนอาจจะเซต default ไว้เป็นตัวนั้นแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันว่าใครได้เซตตัว Z Shell หรือใช้ Shell ตัวอื่นอยู่นะครับวิธีการตรวจสอบก็คือมาที่ Spotlight นะครับ search คำว่า Terminal นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Echo Shell นะครับ ของผมนะครับขึ้นคำว่า bat นะครับ แสดงว่าตอนนี้ผมใช้ shell ที่เป็น bat นั่นเองนะครับ หากใครเซตเป็นตัว Z shell หรือ Z shell ไว้แล้วนะครับ ก็จะเป็น slash bin นะครับ แล้วก็ slash zsh นะครับ ทีนี้ในฝั่งตัว Mac Catalina นะครับ ถ้าสมมุติเราเปิดตัว Terminal มาแล้วเรายังใช้ bat อยู่ มันจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ บอกให้เรานะครับทำการ active เป็นตัว Z shell หรือ Z shell ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเครื่องผมไม่ได้ทำการเซตนะครับ ผมยังใช้ bat อยู่นะครับ ให้มองว่าตัว shell พวกเนี้ยมันคือเครื่องมือนะครับ มันอำนวยความสะดวก มีฟังก์ชัน มีลูกเล่นอะไร แต่ละ shell ก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ใช้ตัว Z shell เลยล่ะนะครับ Z shell มีลูกเล่นอะไรเยอะ ส่วนตัวผมใช้ทั้ง2อันนะครับ สลับไปสลับมานะครับ เพียงแต่ว่าคลิปเนี่ย point ก็คืออยากจะให้เช็คนะครับว่า shell default เราเซตว่าเป็นอะไร เผื่อเราไป config ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดตั้ง ตัว Flutter เนี่ยนะครับ มันจะให้เรานะครับไป config path export ออกมาเนี่ยนะครับ หรือเป็นค่ายอื่นนะครับ อะไรพวกเนี้ยก็ต้อง export เราจะได้รู้ไงว่าเฮ้ยเราใช้ shell อะไรอยู่ณปัจจุบันน่ะเราจะได้ไปเซตให้ถูกนั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ Channel ด้วยนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ขอฝากเว็บไซต์ codemobiles.com นะครับ เราก็เป็นบริษัท training นะครับ หากใครสนใจอบรมก็ติดต่อมาที่บริษัทได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ